สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานกันต่อนะคะ เป็น คลิปนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นนะคะ เป็นรูปดอกไม้สวยๆง่ายๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สีขาวสีเขียวนะคะ จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองอันนี้ขีบทองนะคะ รูปแบบนะคะ ซึ่ง สีเหลืองกับสีขาวนี้นะคะ รูปแบบการทำนะคะ เหมือนกันแต่ดอก สีเหลืองจะใหญ่กว่าสีขาว เพราะว่าช่วงตรงกลีบตรงนี้นะคะ อันนี้เรา ขยายให้กลีบใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนสีขาวเนี้ยเราดึงให้ กลีบดอกนะคะ เข้ามาใกล้ชิดสั้นๆนะคะ จะเป็นกลีบดอกเล็ก แต่วิธีการทำเหมือนกันนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นสีชมพูนะคะ จำนวนทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะคะ ความยาวแต่ละเส้นเท่ากับ30เซนติเมตรนะคะ ซึ่งริบบิ้นนี้เราจะใช้ของตาระฆังนะคะ ขนาด2เบอร์2นะคะ ใช้เบอร์2แล้วก็จะมี เหรียญนะคะ เหรียญบาทนะคะ แล้วก็กรรไกรไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ริบบิ้นนะคะ เราแบ่งออกเป็น4เส้น แต่ละเส้นความยาวเท่ากับ30เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ เพื่อง่ายสะดวกในการสอดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งริบบิ้นนะคะ ออกเป็น3ส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ3ส่วนแล้วเราก็กดลงไป เราจะทำฐาน4นะคะ เราหยิบเส้นที่1ขึ้นมาโดยให้ด้านสั้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน ด้านยาวอยู่ข้างล่างนะคะ เส้นที่2สวมทับเส้นที่1เส้นที่3สวมทับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4เส้นที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในเส้นที่1ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วล้วงไปในเส้นที่4เพื่อหยิบเส้นที่3ขึ้นมา ตามแบบเลยค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่น แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะวางเหรียญนะคะ ตรงกลาง นี่นะคะ หยิบเส้นสั้นนะคะ พับขึ้นมาข้างบน ซ้ายพับไปทางขวา แล้วก็บนพับลงมาข้างล่าง ขวานะคะ พับไปทางซ้ายโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม เสร็จแล้วก็ดึงกดให้แน่นนะคะ จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะพับอีกหนึ่งรอบโดยเราจะใช้เส้นสั้นของแต่ละด้านนะคะ เป็นตัวสอดนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำกลีบดอกนะคะ เราพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะ โดยจับเส้นข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่างให้ปลายชี้มาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็พลิกหงายขึ้น ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็ดึง ตามแบบเลยค่ะ ทั้ง4เส้นทำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้กลีบล่างเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด4กลีบด้วยกันนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบดอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นที่ชี้ไปข้างบน เราก็พับเก็บลงมาข้างล่างนะคะ พับเก็บเลยนะคะ เราทำเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ ให้ปลายชี้มาทางขวามือแบบนี้นะคะ เฉียงไปข้างบนแบบนี้ แล้วก็ม้วนนะคะหนึ่งรอบ ม้วนแบบนี้นะคะ 2รอบด้วยกันนะคะ ตามแบบเลยค่ะ ใช้นิ้วประคองไว้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นนะคะ จับปลายบิดมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนหนึ่งรอบ ตามแบบเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง ที่อยู่ติดกัน กระดึง ในขณะดึงเราก็ปรับกลีบดอกไปด้วยนะคะ ก็จะได้ตามแบบนี้ นะคะ ต่อไปกลีบต่อไปค่ะ พับนี้เก็บลงมานะคะ จับปลายริบบิ้นชี้ไปทาง เฉียงไปข้างบนแบบนี้นะคะ ทางขวามือ แล้วก็บิดหมุนหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วประคองกดไว้ เสร็จแล้วก็จับปลายบิดมาข้างหน้า ม้วนไปหนึ่งรอบ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกัน แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นถัดไปค่ะ เส้นนี้นะคะ จับบิดไปทางขวามือเฉียงไปข้างบน แล้วก็จับหมุนรอบที่หนึ่งแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งใช้นิ้วโป้งกดไว้ประคองกดไว้นะคะ จับปลายบิดมาข้างหน้า ก็ม้วนขึ้น ตามแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง ที่อยู่ติดกัน ต่อไปเส้นสุดท้ายทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อไปเราก็ปรับแต่งนะคะ ตามชอบเลยนะคะ เราจะทำกลีบใหญ่หรือกลีบเล็กก็ได้นะคะ ถ้ากลีบใหญ่นะคะ เราก็จะให้ตรงนี้ กว้างขึ้นนะคะ ถ้าเราจะให้กลีบเล็กเราก็ดึง แบบนี้นะคะ ปรับแต่ง ได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านหลัง เส้นยาวนะคะ เราจะพับเก็บหนึ่งรอบ โดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม ทั้ง4เส้นเลยนะคะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วได้1ดอกนะคะ เสร็จแล้วส่วนที่เกินมาเราก็ตัดออกเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานนะคะ ริบบิ้นเป็นดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งสวยๆนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ